แอดอะไรวะ
เกมนี้นี่ มันต้องการตัวโค้ดสามอันอะ
ไอ้ verify อะนะแป๊บหนึ่ง
ใช่ verify code
สองสี่เอ้ยสองสี่หนึ่งเออ
สองสี่หนึ่ง submit
เย่
ถูกต้อง โอเค ได้ไปต่อ <laughs> Before you begin, let's quickly go over control this game. โอเค มันก็ไม่มีอะไรมาก กูน่าจะรู้อยู่ อ่าฮะ ลากขึ้นมา อ่าฮะ อ่าฮะ
Study this manual carefully, you are the expert.
Cut the blue wire.
Expert ที่อะไร
<laughs>
อืมเต็มคำครับแดกพลาสติกเข้าไป อืม ไงต่อ
ว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเรากำลังเล่นตัวตัวตัวเรื่องแป๊บนึง
มีเวลากี่นาทีถึงจะระเบิดอ่ะนาทีหนึ่งเหรอ
อ๋อ เอ่อ แรกๆก็แค่สองถึงสามสามนาทีถึงสี่นาทีแล้วถ้าจะไม่ผิดนะ
อืม
Right click to desert to select โอเค พร้อมละ
อืม
อืมไอ้เหี้ย ทำไม
The first bomb
อืม
โอเค ห้านาที แล้วก็มีให้ตัวแก้สามครั้ง เออหมายถึงมีตัวมีระเบิดให้กู้สามอันสามสามแบบ แล้วก็ผิดได้แค่สามครั้ง
อืม
พร้อมแล้วนะ
อืม
โอเค
อ่าฮะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันโหลดอยู่
มีเลขห้านาทีผิดได้สามครั้งใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะ พร้อมแล้วนะสามสองหนึ่งโอเค โอเค เราเห็นเส้น
อืม
เอ่อ ที่ให้ตัดให้ตัดสายอ่ะ เอ่อ มีสีเหลืองแดงดำ
อ่า
มีห้าสาย มีมีห้าสาย
ถ้ามีสายแดงปะ
มีสายแดงมี
ไม่ต้องตัด
อ่าฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตัดสายแดง
เดี๋ยว มีมีเหลืองสามแดงหนึ่งแล้วก็ดำหนึ่งนะ ถูกถูกปะเนี่ย
มีกี่เส้นนะห้าเส้นเหรอ
มีมีห้าเส้น มีห้าเส้น มั่นใจป่ะ
เส้นสุดท้ายเป็นสีดำปะ
เส้นสุดท้ายไหนเขาไอ้ล่างสุดอะนะ ไม่ใช่ สีเหลือง
สีเหลือง
อ่า
แป๊บนึง Exactly one red wire and there is more than one yellow มีสีเหลืองกี่เส้น
สาม มีสีเหลืองสามเส้น
ตัดเส้นตัดเหลืองเส้นแรก
ถูกต้องเย็นเก้กัน <laughs> ต่อไปปุ่ม ต่อไปปุ่ม detonate ปุ่ม detonate ปุ่มสีขาว detonate
เป็นเทคเหรอ
เอ่อ เป็น ไม่ไม่ใช่เทคเป็นปุ่ม
ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีปุ่มมีเขียนเขียน detonate ตรงกลางปะ
ใช่ใช่เป็นปุ่ม แต่ไม่ใช่ปุ่มสี่เหลี่ยม เป็นปุ่มกลม
มันกลมๆโอเค
เออปุ่มกลม แล้วด้านข้างมันมีเหมือนหน้าจอ
แบบดำๆปะ
เออเออนั่นแหละ นั่นแหละ แถบนั้นแหละ
อืม
โอเค
อืมไอ้เหี้ย
เหลือสามนาที เหลือสามนาทีห้าสิบ
อ่านเยอะด้วยนะสุดเหี้ยเลย ระเบิดนี่อ่านอย่างเยอะ
กูจะตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ตายระเบิดแรกคนอายอ่ะ ไม่ได้นะเว้ย
นี่ระเบิดที่ต่อไง ตอนนี้ระเบิดแรกอยู่
เอ่อหมายถึง เนี่ยคือระเบิดเดียวแต่มันมีให้กู้สามแบบ
ตรงระเบิดมีเขียนอะไรอยู่บ้างปะ
มีแค่ detonate อย่างเดียวเลย
เหรอกดปุ่มกดปุ่มได้ปะ
เออ กดได้กดได้แต่แต่มันอาจจะต้องกดอ่ะลองกดดูนะปั๊บอุ้ยผิดไม่ได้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 
ถ้าปุ่มเป็นสีอะไร
ปุ่มสีขาว ตัวหนังสือสีดำเย็ดแค่มันเร่งเวลา
ปุ่มสีขาวเหรอ ปุ่มสีขาว
เออ มันเร่งเวลาแล้วเนี่ยเหลือสามนาที
Label car hold the button กดปุ่มค้างไว้
ค้าง ค้างแล้ว เออเส้นเป็นสีเหลืองไอ้แถบด้านขวาเป็นสีเหลือง
อ่าเขียนว่ามันเขียนว่า car ปะ C A R
ไม่มีอะไรเขียนว่าค้างเลย
ไม่เขียนที่อะไรเลยเหรออะไรวะ
ไม่เขียนว่าค้าง กูค้างไว้อยู่
แล้วปล่อย
ปล่อยเหรอปุ๊บผิด
พี่เหรอ
ได้อีกทีนึง
อืม
ปุ่มขาว detonate
ปุ่มมันสีขาว
ใช่ มันต้องหา serial อะไรหรือเปล่า
มันมีอะไรอ่ะ indicator with label C A R
Indicator with label ไม่มีอ่ะ
มีแบตมีแบตเท่าไหร่ในระเบิดระเบิดมีแบตไหม
มีแบตเออระเบิด เออ
มีแบตกี่ก้อน
ไม่มีแบตไม่มีแบต ไม่มีแบต ไม่มีแบต
มีแบตด้วย
ไม่มีแบต มีมี serial
ถ้าเกิดข้างไม่มีอะไรถูกกดเขาบอกให้กดปุ่มค้างไว้
อือฮึ
and refer to releasing a held button คือเหี้ยอะไรวะ
คืออะไรวะวันนี้ไม่ค่อย get เลย refer
นั่นเนี่ย
โอเค
กดค้างเลยกดค้างแม่งเลย
เอาว่าเลื่อนได้อีกหน่อยเลื่อนไปดูอีกหน่อยถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีหน้าที่แบบว่า
เฮ้ยมันมันเล่นได้มากกว่าสองคนไหมอเล็กมึงช่วยกูหาก็ได้นะเว้ย
กดค้างไว้
มึงจริงๆอ่ะ
stripe stripe สีดำใช่ปะ
ใช่ใช่ stripe ดำ
เอ่อ
อีกหนึ่งนาที
release when the countdown timer as a four in any position ไม่เก็ตว่ะ
มันอาจมันอาจจะให้ปล่อยตามไอ้นี่หรือเปล่า เราไปดูเขาเล่นมา มันมันให้ปล่อยตามเวลา
ปล่อยตามจังหวะ
ปล่อยตามเวลาที่มันเป็น
ตอนนับวิมีหนึ่งวิสามวิห้าวิ
นับวิใช่
อ๋อ นี่ไง timer มีเลขสี่กดปุ๊บเลขสี่ปล่อยกดอีกทีแล้วก็ปล่อย เนี่ยเอ้ย
ถูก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 
ถ้าเกิด
ต่อไปเอ่อเอาไอ้พวกไอ้พวกภาษาโรมันโบราณอะสี่ปุ่ม มีเหมือนปากแล้วก็ส้อมแล้วก็ C แล้วก็ B
แม่ง
เป็นปุ่มสี่ปุ่มเป็นเป็นอักษรกรีก
แป๊บนึงนะมีปากมีตัว
มีมีปากมี
บี
B มีส้อมแล้วก็มี C สิบวิสิบวิเก้าแปดเจ็ดกูว่ากูจบแล้วล่ะเรียบร้อย
แม่ ลาก่อนเหล็ก
เออ
หาปากยังไม่เจอเลยพี่
now <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวอย่างนี้ดิเออการดูการดูไปใช่และไอ้เล็กอะเล็กมึงดูจอกูก็ได้
นะ
เดี๋ยวมึงดูว่ามันช่วยกันอธิบายหรือมึงจะช่วยกูหาก็ได้เออมึงดูดีกว่าเอ้ยต่อไปอเล็กดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังอยู่ใน Borderlands อยู่
ให้กันให้กันให้กันมาให้กันมาดูจออะกด watch game มากัน
เพื่อนมึงโดนระเบิดตายมึงยังเล่นบอลเล่นแลนด์ได้เหรอ
เอาเชี่ยแม่งเริ่มแล้วกันมันเริ่มแล้วเว้ยแม่งเริ่มแม่งเริ่มแม่งเริ่มอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
ระเบิดไหนระเบิดเดิมเหรอ
เออ เออใช่ระเบิดเดิมระเบิดแรกเออภาษาโรมันก่อนภาษาโรมันก่อน
หมาโรมันเป็นอะไรมั่งเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ภาษามีมีโอเมก้ามีโอเมก้าที่เป็นเหมือนโอเมก้ารู้จักโอเมก้าใช่ไหม เออกลมๆเออเหมือนตัวโอตัวโอเหมือนตัวโอ
มั้ง อ๋ออืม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  เห็นละ
ซ่อมแล้วก็ตัว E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  กลับข้างมีเหมือนจุดสองบนหัวแล้วก็มี H หรือ N เนี่ย
อืมฮึ
อ่ะฮะ มี E กับหัวมีเอาเป็น N แล้วกันแต่มัน
อืม
เป็นเหมือน I สองตัวมากกว่าแล้วมีขีดเส้นจากล่างขึ้นไปบนของ I ของ I อีกอันหนึ่ง <laughs> ไม่รู้จะอธิบายไง
อืมแป๊บนึงนะไม่ get ว่ะคือคือเจอแล้วนะเจอรูปแล้วนะ
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
Only one column below has all four of the symbol คือเจอแล้ว
อ่ะฮะ
Press ปักปัก อืม
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
In the column ไม่ get ว่ะ อ๋อหลีกกดหลีกกด E ก่อน E E กับหัว
E
E กับข้างก่อน
โอเค อ่ะฮะ
แล้วซ่อม
อ่ะฮะ
แล้ว I สองตัว
เอาถูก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 
แล้วค่อยแล้วค่อยโอเมก้า
ถูกถูกถูกโอเค hold hold ปุ่ม
เออ
ปุ่ม hold ปุ่มเอ่อปุ่มเอ่อ button สีเอ่อสีน้ำเงินแล้วก็ hold คำว่า hold
ไหนวะ นึงนะ
แบบแบบตอนอันที่เมื่อกี้ที่เป็น detonate อะคล้ายๆกันกับอันนั้นอะ
อืมฮึ นี่ นี่เลยเว้ย เหมือนปุ่มเดเหมือนปุ่ม detonate เหรอ
เออเหมือนเหมือนกันเหมือนกันแต่เป็นสีน้ำเงิน
ปุ่มสีน้ำเงิน
ใช่
แล้วปุ่มเขียนว่า det detonate หรือ abort
hold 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 H O L D hold
นึงนะหาก่อน
สามนาที
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเหรอ
สีน้ำเงินตัวหนังสือสีขาว
งั้นต้องทำเหมือนเมื่อกี้ละ
คล้ายๆกันเหรอแล้วปล่อยปล่อยตอนไหนอะ
เลขสี่เหมือนกันสีปุ่มสีน้ำเงินใช่ไหม
เลขสี่เหมือนกันเหรอ ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  stripe สีอะไร
เอากดไปแล้ว
stripe สีอะไร
ซ้ายสีสีเหลืองสีเหลือง
เวนสีเหลืองต้องปล่อยตอนเลขห้า timer เลขห้า
ถูกถูกโอเคต่อไปเส้นเอ่อตัดเส้นเอ่อ มีขาวสามดำเอ่อขาวสองดำสองแดงหนึ่งเหลืองหนึ่ง สีขาวอยู่ล่างสุด
หกเส้นใช่ไหม
ใช่หกเส้นรอบนี้หกเส้น
มีสีเหลืองกี่เส้นนะ
สีเหลืองเส้นเดียว
เส้นเดียว
ใช่
เลข odd นี่คืออะไรโอเดตัวเลข serial number เป็น odd เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมเลขของเรา
เอ่อออส
แต่เรามีสีเหลืองนี่หว่า
ของเราเอ่อ serial number ของเราเป็น
เหลือง
หก เค ดี สาม คิว โอ อ่ะเอ้ย หก เค ดี สาม คิว ศูนย์
มันไม่ใช่แล้ว เรามีอะไรบ้างนะ มีเส้นสีเหลืองกี่เส้น
เส้นเดียว
เส้นเดียวแล้วมีสีขาวกี่เส้น
เส้นเดียว สองเส้น
ตัดเส้น ตัดเส้นที่สี่
อุ้ยผิด
ไม่ผิดเหรอ
ผิดผิดผิดเส้นที่สี่เป็นสีเหลืองนะ เอาเอาลองหาใหม่ตอนนี้มันเหลือแค่ห้าเส้นแล้วอ่ะมันน่าจะง่ายกว่าเดิมอ่ะ จริงๆเรามั่วได้นะเนี่ยอีกสองเส้นที่เหลือเนี่ยแต่มันจะถูกหรือเปล่า เหลือ
มีเส้นสีแดงปะ
มีมีสีแดงอยู่บนสุดเลย
มันไม่ใช่
สีแดงมีเส้นเดียว
โอเค
นี่ไง if there is exactly one yellow wire and there is one there is more than one white wire cut the fourth wire.
ต้องดูอันที่เป็นหกเส้นนะกันถูกเปล่า
นี่หกเส้นเขาบอกตัดเส้นที่สี่
ตัดไปแล้วมันไม่
เนี่ย cut the fourth one
เอ้ยเรามั่วเราตัดเส้นที่ห้ากันถูก
นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้ว
โอเคโอเคเราผิดเองอะ
ก็นั่งหาอยู่ไม่ใช่
ไม่
โลกนี่ไงมือระเบิด
เออโอเคโอเคเราผิดเองครับเราผิดเองครับ
มือระเบิดหนึ่งโดน้
โอ ยเหี้ยเราแม่งตื่นเต้นใช้ได้เลยนะสนุกดีสนุกดีใช้ได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเราเออกะว่าจะไปหาคนแปลอย่างเงี้ยจ้างแปลแม่งเลยอเล็กปกติแปลกันหน้าละกี่บาท
ไม่ต้องจ้างหรอกอ่านก็แปลเลยเนี่ยพูดจริง
เนี่ยอยากให้แม่งเล่นเล่นกันก็สนุกเลยเกมเนี้ยใช้ได้เลยอะ
อ่านกันสดๆเลยอ่ะ แล้วให้สนุกมันต้องอ่านแล้วแปลเลยอย่างนี้ไปนั่งมีคู่มืออย่างนี้แม่งลำบาก
เออ เออ
ถ้าอ่านแล้วแปลอย่างนี้แม่งไงนี่ดี คนคนแปลจะได้ตื่นเต้นด้วยไง
โอเค จะจบจบเอาแค่นี้แล้วกันโอเค